วันนี้ก็มาพบกับกับเจ้าเนาะสองไอทีพันนาเส้นเก่าเส้นเคยวันนี้จะมาแนะนำทีการพังเพลงให้สามารถปิดหน้าจอใดเนาะบน Google c h r o m e มาเบิ่งกันเลยันอื่นแกคลิกกาไปเนาะกูเก c h โค m e นี่นะจากน้าเราจะพิมพ์เข้าไป YouTube เนาะ หลังจากออกมาแบบนี้กดแส์ไว้นะแล้วก็เดือนมาตัวนี้เนาะเปิดในแทบไม่คลิกไปมันจะมาอยู่นี่เนาะแทบไม่เอามาแบบนี้เราสังเกตตัวนี้สามจุดนี่เนาะสามจังคลิกไปวันหนึง่งจากนั้นเดือนมาตัวนี้เนาะสังเกตตัวนี้นเนาะ person เว็บไซต์เบอร์ซันเดทท็อปนะตัวนี้กดเข้าไปเลยนอกฐาเนาะตัวนี้มันเนตต่าง่าอ่ามันก็จะได้หน้าตามแบบนี้เนาะวันนี้เราจะมาสน่ะค้นหาเนาะ,ะเพลงดทดลองฟังฟังเพลง จะเพลงเล้วอ่าจะมาเดินเพลงเนาะะนายกดกลับออกมาบาน,นนึงเนาะกดตัวเครื่องกลางนีเนาะสไลด์หน้าจอนี้ลงมาอ่าจะเห็นแบบนี้เนาะคลิกกดเข้ามาในบานนี้ะนายเราลองมาปิด เพลงเท่านี้นะก็ได้แล้วเนาะ